ครับวันนี้พามาดู วัวครับตลาด ตลาดบ้านซ่องครับวันนี้ วันนี้ได้มาดู ตลาดบ้านซ่องกัน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาวัวตลาดบ้านซ่องเป็นไงครับวันนี้ตะลองพามาดูนะครับ ก็พามาดูกัน หน่อย ก็มาหาซื้อวัวด้วยแหละครับตอนนี้ก็มาดูดูราคาก่อนนะครับ นี่คอกนี้เขาก็ขายไปแล้วคอกนี้ขายแล้วครับ เอามาดูเขาขายไปแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับว่าคอกนี้ขายไปราคาเท่าไหร่นะครับ
ที่ร้าน
สิบตัวครับ สิบตัวคอกนี้ เขาขายไปแล้วคนซื้ออยู่นี่ครับคนซื้ออยู่นี้ คนซื้อ บอกว่าซื้อแล้วครับ สามหมื่นสามสี่ร้อยครับ สามหมื่นสามสี่ร้อยนะครับของนี้ขายไปแล้วครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับผมมาดูก่อนยังไม่ได้ซื้อครับ แต่ถามเขาขายไปแล้วครับ นี่คนซื้อยืนอยู่นี่ครับ สามหมื่นสามสี่ร้อย ครับถูกหรือแพงก็ดูกันนะครับคอกนี้ เดี๋ยวจะถ่าย
ลงมาเอาแล้วก็มาตอนที่มัน
ก็ เราตังในไลน์เลยแล้วก็เอาที่นี่เอาตังเอาที่นี่แล้วส่งให้เราเลย ลูกยี่สิบสองบาท ยอดเลย นี่คืออย่างเงี้ย
เป็นว่าเขาผ่านมาเนี่ยเอาหยิบน้องบ้าน
อืม อืม เอาเอาเอาเยอะ ดอกชุดหนึ่งหมื่นหกหมื่นเจ็ดทุกหมดอ่ะดอกมันดอกหานะ
พวกนี้ขายหมดยังเนี่ย
ของนี่ยัง
ยังใช่ไหมบอกเท่าไหร่อะ
โอ้ยชุดนี้มันสองชุดอยู่อะ
อ๋อ สองชุดอยู่
มันไว้วัวเล็กอะอยู่สี่ตัว เนี่ย
ชุดใหญ่เท่าไหร่อะ
ชุดใหญ่มี ห้าตัว
ห้าตัวบอกเท่าไหร่ครับ
หรือว่าชุดใหญ่ห้าตัวเท่าไหร่ ชุดใหญ่ห้าตัวเท่าไหร่ แป๊มแป๊มไปคิดราคา
ครับครับ
มันก็ไหลวัวพ่อมันขึ้นรถไงเลยมันหลวมมันหลวมกันอยู่
ตรงนี้ยังไม่รู้ราคานะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า
หาเพนด้วยนะ
เขาคิดราคาอยู่ว่าจะเท่าไหร่พวกนี้
สี่ ใช่
ดูกันไปเรื่อยๆกัน
ขับหัวใหญ่ออกมาดิ
เดี๋ยวจะช่วยอีกไม่ได้ครับ เออไอ้แม่นี่เจ็ดพันไม่ขาย เอาเอาเอาใช่ไหม
ไอ้เรื่องนั่นแหละ
น่าน่าน่าคู่นั้นเอามาเลยมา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 ตอน
ไอ้นี่
ตัว
ไว้ตาก
ไป
หกตัวนะขัดดีๆนะ
น่าน่า ตอนมาเลยตอนมาเลยตอนตอนมานี่
ไป ไปนู่นดิมันจะล้างโลกเออ ไป
นั่นแหละเอาไอ้คู่นั้นกลับมาละไอ้ดูกลับมาอีกตัวเดียว
แต่หัวใหญ่หาตัวไหน
ไอ้ดูกลับมาอีกตัวเดียว
ไอ้ดูขายยนละ
ไปดูแล้วไปดำมา
อะไร
อะไรนะ
บอกอะไรคะ
ยังถามอยู่อะยังถามอยู่ยังคัดอยู่
เอามามาหัวคนราคาครับ
คัดอยู่เดี๋ยว ดูก่อนว่ากี่ตัว
ไอ้ดำนี่ ไปดิไปดิไปดิไปเออ
เกิด
เหลือคอกนี่ครับ คอกคอกนี่ขายแล้ว
โอเคแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
จุดนี้ขายไปแล้ว จุดนี้เท่าไหร่ขายไป
ไหนครับ สองหมื่นห้าห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าห้าร้อยของนี้ห้าตัวนี่นะ
ครับผม
ขายแล้ว
ขายผมเองนี่แหละ
โอ้
เจ้าไปขุน
สองหมื่นห้าห้าร้อย
ไอ้ควายเขาจะกระรวมเลย
โอ้ห้า แล้วที่เหลือ
ตัวใหญ่นี่สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ ดีตัวใหญ่
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ราคาลองนะ
ครับผม
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับเหลือสี่ตัว วันนี้ ขายดีครับตอนนี้
หนูมาให้ลูกโค หน้ากับ
อืม
ลูกโคต้น
น่า
ขายตั้ง ยี่สิบสามตัว เอาไปช่างโลแปดห้า
อ๋อ ครับตอนนี้รถมาขึ้นแล้วครับ
เลี้ยงวัวเราจะเลี้ยงไร ทำคอกไปมันนั่นน่ะ ซื้อแพะขายหรือไง ไม่บอย
นะ
มาเลี้ยงวัวจะเลี้ยงอะไรซื้อเป็ดซื้อไก่ใส่เลยหรือไง
จริงนะ ก็เก็ตเก็ตเก็ตก็มันใครได้นะ บ้านไก่ขี้กับเราเลี้ยง
ของนู้นบอกเท่าไหร่อะให้เบิ้มไหม
ดูได้ใต้ไป
หกห้าร้อย
เป็นเรามากเนาะ
เอ๊ะไก่ขี้ต้องเป็นอย่างนี้
ดีไหม
แพง
พอผมโตนะ
แพง <laughs> ดูดิ
แพง
เออ
เย็นลูกเย็นเย็น
เดี๋ยวครับมาดูคอกนี้กันหน่อยครับ
ตัวละหมื่นห้าสามตัวเนี่ย
ว่า
เป็นไรได้ไหม เออ เออขาดไปถึงตายลงเบิ่ม
หมื่นหกเท่าไหร่นะโน้ต หมื่นหกห้าร้อยนี่นะ ครับมาดูครับนี่หมื่นหกห้าร้อยนะครับดูตัว ถูกหรือแพงนะครับเดี๋ยวต้องดูกันเอาว่าถูกหรือแพง นี่ครับตลาดบ้านซ่องครับวันนี้วัวก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับติดตามครับ